ตอนนี้แกะได้ยาวเลยครับเนี่ย สรุปเลยนะครับ เครื่อง CNC ราคาถูก แกะไม้ ข้อมูลเยอะ รายละเอียดเยอะ เขียนอะไร เหมือนเราเขียนให้ยุบให้นูนให้ละเอียดเยอะ มันก็จะ stop บ่อยๆ พอ stop ปุ๊บ มันก็กลับมาที่จุด Z0 เหมือนเดิม เราก็กด play ใหม่ มันก็จะแกะเริ่มต้นใหม่ ข้อควรระวังคือ ควรทำฐานให้มั่นคง แบบว่าถ้าหลุดง่ายนะ พอมันไปจุด Z ใหม่อะ เวลามาแกะอีกมันจะไม่ได้ที่เดิม ควรคำนึงฐาน ห้ามเคลื่อนเลย ควรจะล็อกแน่นๆเลย สำหรับเครื่อง CNC ราคาถูกนะครับ เพราะว่าถ้ามันอ่านข้อมูลเยอะจัดเดี๋ยวมันจะหยุด หยุดแล้วมันก็จะมาที่จุดนี้ใหม่ เราก็แค่กดเริ่มใหม่ กด play ให้มันแกะใหม่ แล้วมันก็จะแกะได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆ หยุดอีก หยุดก็ปล่อย แล้วเราก็กด play อีก มันก็จะแกะได้ไกลขึ้นอีก ถ้ามันรวนอีก มันก็จะกลับมาที่จุด Z ใหม่นะโอเคครับสำหรับคนจนก็ใช้เครื่องราคาถูกก็ขยัน <laughs> ขยันกดหน่อยครับ คอยมันนานนิดนึง จนทำได้แค่นี้ก็สุดยอดละนะครับ ก็สรุปเลยนะ ถ้ามันรวนก็กดเริ่มใหม่ ฐานห้ามขยับเลย ล็อกให้แน่น ข้อควรระวัง โอเคครับ ผมพักแล้ว <laughs> จะปล่อยให้มันอ่านไปจนสุดดีไหมเนี่ย นะครับ ผมไปแล้ว สรุปให้แล้วนะครับสำหรับเครื่องผม เผื่อใครใช้เครื่องถูกแบบผมก็เผื่อช่วยได้ แบตจะหมดเปิดแฟลชไม่ได้อีกนะครับ ขอให้หลวงปู่ถมคุ้มครองครับเฮ้ยเรามาใช้ดูกันนะเด็กๆโอ้ยนึกว่า